เมื่อชีวิตถึงทางตัน ความซื่อสัตย์ที่เรายึดมั่นมาตลอดชีวิตช่วยอะไรเราได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
โอ้พักเที่ยงแล้ว เราไปหาอะไรกินกันเถอะ อ้าวแพรรี่ เธอไม่ไปหาอะไรกินด้วยกันเหรอ ไม่หิวหรือไง
ฉันยังไม่หิวค่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยไปหาอะไรกิน
โอเค
อิ่มแล้ว อาการแม่เป็นยังไงบ้างนะคะ ฮะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ แล้วหนูจะส่งเงินไปให้พี่นะคะ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นยังไงก็ฝากพี่ดูแลแล้วกันนะคะ ค่ะพี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แพรรี่
ค่ะ
ฉันมีข้อเสนอให้เธอ บัญชีสองเล่มเนี้ย เล่มหนึ่งเป็นเล่มจริง อีกเล่มหนึ่งอ่ะ ฉันปลอมขึ้นมา ฉันแก้ไขตัวเลข อืม เนียน เธอเอาเล่มปลอมเนี่ยไปให้หัวหน้า แล้วเรามาแบ่งเงินกัน เอาไป เงินหกหลักเชียวนะ ไม่เอาก็บ้าแล้ว <laughs> ฝากด้วยนะจ๊ะ
บัญชีของปีนี้ค่ะหัวหน้า
นี่มันบัญชีปลอมนี่ ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ เธอโกงเงินบริษัทเหรอ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำนะคะหัวหน้า
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกล้าโกงเงินบริษัทอ่ะ เธอว่าเราควรทำยังไงดีอ่ะ
ฮะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะ
เธอเอาเล่มปลอมเนี่ยไปให้หัวหน้า แล้วเรามาแบ่งเงินกัน
นี่มันบัญชีปลอมนี่ ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ เธอโกงเงินบริษัทเหรอ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำนะคะหัวหน้า บัญชีของปีนี้ค่ะหัวหน้า
นี่มันบัญชีปลอมนี่ ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ เธอโกงเงินบริษัทเหรอ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำนะคะหัวหน้า
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกล้าโกงเงินบริษัทอะ
ฉันเปล่านะคะ ฉันไม่ได้โกงนะคะ หัวหน้า ฉันไม่ได้โกงนะคะ
เธอว่าเราควรทำยังไงดีอะ
ปรบมือสิคะหัวหน้า
ฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วล่ะแพรรี่ และฉันอะก็เป็นคนให้กระต่ายอะไปทำสมุดบัญชีมาสองเล่มเอง และฉันอะก็เห็นด้วยว่าเธออะทำลายสมุดบัญชีปลอมไปแล้ว เธอเป็นคนซื่อตรงจริงๆ ทั้งๆที่มีโอกาส แต่เธอก็เลือกที่จะไม่ทำ ฉันน่ะเล่าเรื่องให้เจ้านายฟังหมดแล้ว เจ้านายเห็นว่าเธอเป็นคนดีซื่อตรงต่อบริษัท และเจ้านายอ่ะก็ยังฝากเงินเนี่ยมาให้เธอไปรักษาแม่ด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
โอ้โห เห็นไหมคะ ความซื่อสัตย์หรือความซื่อตรงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ถ้าหากว่าเราทุกคนมีไว้ในชีวิตและจิตใจอยู่เสมอ ก็จะทำให้เราได้รับความไว้วางใจและคำชื่นชมยกย่องอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะได้รับผลตอบแทนที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ สุดยอด